มาม่าจะพาไปเลาะอีกแล้ว ย่า โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวอุดรซีรีส์ มื้อนี้สาวอุดรก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสมัครงานครั้งแรกของสาวอุดรในประเทศเยอรมนีเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ หลังจากอาบน้ำแต่งโตให้ลูกเสร็จแล้ว สาวอุดรก็ต้องฟ้าวมาแต่งโตให้เจ้าของแล้วค่ะ ซ้ำซาลูกหลับ เพราะว่ามื้อนี้มีนัดกับเพื่อนสาวจะไปซื้อของกันค่ะ เอาล่ะค่ะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะ บ่ต้องยืดเยื้อ ก็คือสาวอุดรน่ะอยากสมัครงานทำความสะอาดค่ะ งานแรก สาวอุดรก็ไฟท์กับพ่อบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านน่ะลาวบ่ยอมเขียนใบสมัครงานให้ สาวอุดรก็ต้องให้พ่อบ้านลาวเขียนใบสมัครงานให้ เพราะว่ามันต้องใช้ภาษาเยอรมันเขียนค่ะ แล้วตอน 10 ปีที่แล้วสาวอุดรเพิ่งมาได้ 2-3 เดือนแรก สาวอุดรก็ยังเขียนภาษาเยอรมันไม่ได้นะคะ แล้วก็เพิ่งไปเรียนพร้อมได้ 2-3 เดือน เฮาอยากมีงานทำเนาะค่ะ แบบว่าไฟแรงอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินว่าที่เยอรมันค่าแรงแพง งานอะไรก็ค่าแรงแพงไปหมด สาวอุดรก็เลยคิดว่างานทำความสะอาดนี่แหละเป็นงานแรกของฉัน เพราะว่าคงจะบ่ได้ใช้ภาษาอิหยังมากมาย เขาคงจะรับฉันทำงาน พอไปสมัครเนาะค่ะ ไฟท์กับพ่อบ้านเสร็จแล้ว พ่อบ้านก็ยอมเขียนใบสมัครให้ ที่จริงพ่อบ้านลาวอยากให้ไปเรียน ตั้งใจเรียนภาษาให้มันได้ แล้วก็ค่อยไปหาสมัครงานอื่นเนาะค่ะ แต่สาวอุดรบ่ยอม ลาวก็เขียนให้ค่ะ พอสาวอุดรยื่นใบสมัครงาน เขาก็โทรมาบอกให้สาวอุดรไปสัมภาษณ์งาน ฮาโหลฮาราดูดีนะคะ ไปสัมภาษณ์งานค่ะ งานแรกเนาะค่ะ ตื่นเต้น มือไม้สั่น เหงื่อแตกเหงื่อแตนค่ะ พอไปฮอดแม่นบ่ค่ะ เขาสัมภาษณ์อยู่ประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะ ตอบอิหยังบ่ได้เนาะค่ะ แต่ Guten Morgen Guten Abend ส่ำนี้ล่ะพี่น้องค่ะ เขาก็บอกว่าฉันไม่สามารถรับเธอเข้าทำงานได้ เพราะเธอสื่อสารอะไรไม่ได้เลย กลับมาขึ้นรถ น้ำตาย้อย เสียใจหลาย ทำไมฉันถึงไม่มีค่าขนาดนี้เลย สมัครงานทำความสะอาดก็บ่ยอมรับฉัน โอ้ย เหมือนโลกนี้จะถล่มทลายค่ะ เสียใจหลาย พ่อบ้านนั่งอยู่ในรถหัวขวัญเงิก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 อยู่ เมียบ่ได้งาน พ่อบ้านว่าเป็นจั่งใด กูบอกมึงแล้วว่าให้มึงไปเรียนหนังสือก่อน ไปเรียนภาษาก่อนไหม อยู่ อะไรอย่างนี้เนาะค่ะ สาวอุดรก็ฮอดหม่องนัดพ้อกันกับเพื่อนสาวเนาะค่ะ ไปกดบัตรจอดรถมาค่ะ อยู่เยอรมันต้องจ่ายค่าจอดรถเด้อค่ะ หม่องนี้ก็จ่ายเป็นชั่วโมงละ 50 เซนต์ ก็ถือว่าบ่ได้แพงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเลือกซื้อนมให้ลูกสาวค่ะ เพราะว่าเราจะเอากลับไทยเนาะค่ะ อยู่เยอรมันก็มีนมคุณภาพดีๆ หลายๆ เกือบทุกยี่ห้อพู้นล่ะพี่น้อง แผนกนี้ก็จะเป็นแผนกอาหารนะคะ ของเด็ก อันนี้ก็เป็นเพื่อนสาวของสาวอุดร นั่นก็คือเจ๊ส้มโอ พระพี่เลี้ยงนั่นเองค่ะ นี่เนาะค่ะ หลายแฮงอีหลีนม คนจีนมาเที่ยวเยอรมันเขาเจ้าก็จะซื้อนมกลับไปนำเนาะค่ะ เพราะว่านมเยอรมันบอกเลยว่าคุณภาพดีมาก นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สาวอุดรสู้ชีวิตอย่างคักเลยเด้ แต่ชีวิตสู้กลับค่ะ ก็ว่าไป
ไปแกะของเขา ไปแกะอันจริง ที่จริงมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อันนี้สีคา อะไรวะ คาบริเชียส สวยไหม
อีแม่ทาหลังมือแดงหมดแล้ว
เอาสีไหนดี
สีที่บอกเมื่อกี้แหละ
สีชมพูบานเย็นไหม
ใช่ กับสีแดงน่ะ
พี่โอ สีนี้มันก็สวยเลย
อันนี้เอาไว้ใส่
เนี่ย
เอาไว้ทา ไม่ได้ไปทำงาน ทาอยู่บ้าน ทาออกข้างนอกเฉย ได้อยู่
ออกส้มๆ นี่ไง ออกส้มๆ
อือฮึ
อันนี้ต้องไว้ไปทำงานเนาะ นี่พี่โอ ถ่ายไป รุ่นนี้ รุ่นนี้ติดทน
รุ่นนี้นะ
ติดดี เออ
โอเค
ลองสีนี้ดิ เก๋อยากได้สีแบบไอ้นั่นนะเว้ย
สีน่ากลัวเลย
ไม่นะพี่โอ มันเป็นสีแบบไอ้นั่นไง อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เอาสีนี้ สวยปะ
สวยอยู่
มันเป็นสีแบบที่เขาฮิตกันนะ
นูด
เออ
เออ เออ
ออกสีอิฐอะเนาะ
ใช่ ใช่ เออ สีนี้สวย
เก๋เอาสีนี้ดีกว่าว่ะ ได้ทุกงานเนี่ย สีนี้ได้ทุกงาน 117 โอเค ได้แล้วค่ะ
พากันช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ส่งนมให้ลูกค่ะ เพราะว่าสาวอุดรจะให้น้องเกรซกินนมก่อนพานางขึ้นรถเนาะค่ะ นางจะได้บ่งอแง บ่โวยวาย บ่งี่เง่านะคะ นางก็จะได้หลับตลอดทาง อีแม่ก็จะได้บ่ต้องแพนิคในขณะที่ขับรถเนาะค่ะ กลับมาฮอดบ้านแล้วก็เข้าสู่โหมดเฮ็ดกับข้าวค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแลง เมนูผัดอกไก่ใส่ขมิ้นเนาะค่ะ กะใส่บักพริกลงไป หอมแดง กระเทียม ขมิ้น แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะปั่นแบบนี้ให้มันแหลกๆ เนาะค่ะ แล้วเราก็จะเอามาผัดนะคะ ผัดใส่น้ำมัน ผัดคลุกๆ เข้ากันนะคะ กินกับข้าวสวยเนาะค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าแซ่บอีหลี แซ่บ เป็นเมนูที่เหมาะกับแม่บ้านที่เลี้ยงลูกเองนะคะ เป็นเมนูอาหารที่ทำง่ายแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ได้กินเลยค่ะ สาวอุดรได้สูตรนี้มาจากพี่คนไทยเนาะค่ะ เพิ่นมาจากภาคใต้ เพิ่นเฮ็ดให้กิน สาวอุดรว่ามันเฮ็ดง่ายดี ว่าเหมาะสำหรับดิฉันที่สุด เฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วสาวอุดรก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย